เปิดภาพพิยดาโผล่มอบตัวหลังโดนกดดันหนักหนีไม่พ้นลั่นไม่ได้โกงจากกรณีตำรวจไซเบอร์จัดกำลังติดตามล่าตัวนางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุ 19 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับวันที่ 24 กันยายน 64 ศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โดยเป็นตัวการใหญ่ขบวนการหลอกขายไอโฟนผ่านทางอินสตาแกรมทำให้น้องก้องที่ถูกหลอกขายมือถือเครียดหนักจนเลือดในสมองแตกและเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยวันที่ 28 กันยายน 64 นางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุ 19 ปีเข้ามอบตัวเมื่อเช้าที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่หลังจากทนแรงกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไหวทั้งนี้พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กดดันอย่างหนักเดินทางไปที่บ้านพักญาติๆและบ้านพักที่ปรากฏข้อมูลจนทราบว่านางสาวพิยดาเดินทางขึ้นเหนือเพื่อหลบหนีอย่างไรก็ตามพบเด็กตกเป็นเหยื่อโดนหลอกอีกจำนวนมากรวมมูลค่าความเสียหายหลัก10 ล้านบาทโดยตำรวจประสานงานปปง.เร่งตรวจสอบอายัดและยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้จากการกระทำผิดจากการสอบปากคำในเบื้องต้นนางสาวพิยดาได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันไม่ได้เป็นคนกระทำผิดไม่เคยคุยและไม่เคยหลอกเด็กชายวัย 14 ปีรวมทั้งไม่รู้จักกับผู้ต้องหาเป็นหญิง2คนที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้และไม่ได้จ้างให้เปิดบัญชีด้วยแต่ยอมรับว่าตนเองเป็นแม่ค้าออนไลน์จริงและเคยขายโทรศัพท์มือสองมาก่อนแต่หยุดขายไปแล้วตั้งแต่ปีก่อนโดยทรัพย์สินทุกอย่างได้มาจากการขายออนไลน์ทั้งนั้นโดยขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำพร้อมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาและพิมพ์ลายนิ้วมือตามขั้นตอนก่อนจะคุมตัวส่งสภ.นาหวายจังหวัดเชียงใหม่ท้องที่เกิดเหตุดำเนินคดีผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้ตำรวจไซเบอร์เข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งย่านราชพฤกษ์อำเภอนนทบุรีซึ่งเป็นบ้านผู้เกี่ยวข้องกับพิยดาก่อนที่จะยึดรถหรู BM กระเป๋าแบรนด์เนมตู้เซฟนิรภัยและทรัพย์สินมีค่ามาตรวจสอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ